ครับมาดูกันต่อครับ มาดูกันต่อครับทีม CEO เจอทีมเจ้าภาพนะครับอีกคู่หนึ่งนะครับเป็นรอบแรกนะครับ ผมรู้จักนักกีฬาสองคนนะครับโกเอียกับเจ้าโซ่นะครับ ค่าย CEO นะครับ นอกนั้นผมไม่รู้จักชื่อนักกีฬานะครับก็เอาไปดูนะครับ ค่ายเจ้าภาพ ส่งมาครับออกครับ ฝั่งนี้เจ้าโซ่นะครับเป็นคนเสิร์ฟนะครับ ตัวทำก็เบอร์8โกเอียนะครับค่าย CEO นะครับ ไป เจ้าภาพเปิดมา เอาละครับ แลกหมัดกันแล้วครับทีมเจ้าภาพ เจ้าภาพกับ CEO ครับ แต่ผู้จัดการทีม CEO ยังไม่เห็นนะครับของเฮียแว่นยังไม่เห็นมานะครับ วันนี้เสียแว่นยังไม่เห็นหน้าเลยนะครับเสียแว่นน่าจะติดธุระอยู่นะครับ โกเอียขึ้น ครับโกเอียฝั่งนี้เบอร์8นะครับฝั่งนู้นทีมเจ้าภาพนะครับ ผมไม่รู้จักชื่อนักกีฬานี้เจ้าโซ่นะครับผมรู้จักดีว่าสายเดิมมันนะครับเบอร์101นี่ครับ นี่ปาดดีเหมือนกันเอาแล้วครับแลกหมัดต่อหมัดนะครับตอนนี้แต้มไหลเกม15นะครับ2เซต3เซตนะครับ เอาละครับแต้มสูสีคู่ขี้ครับหมัดต่อหมัดนะครับ เอาละครับมา โอเยะเปิดมาครับตัวชงเข้าไปครับโอเยะ ขึ้นไม่เหลือครับตรงนี้ ไปแล้วครับ อ้าว เอาจะสู้ไปโจเอียะแตะยอดแต้มอีกแล้วครับ
โลเทสโลเทส
เอาละครับมันอีกแล้วครับคู่นี้ ทีมเจ้าภาพเจอ CEO ครับ
ขอบคุณ ทางทีมงานที่ต่อยจัสตินนะครับ
ผู้จัดการทีมก็ป๋าแว่นนะครับเฮียแว่น CEO ครับ
มีกางเกงยีนมาให้นะครับ ผู้ชนะเลิศนะครับจะได้ถ้วย
เสียแว่น CEO ผู้จัดการทีม เจ้าภาพ ยกขึ้นมา
ได้กางเกงยีนนะครับเป็นที่ระลึกนะครับที่1ถึงที่3นะครับ
ออกอีกครับ คู่ครับตะกร้อเข้า
ที่ เกินไปผมขอกระเป๋านะ
ครับ รอบแรก
ขอบคุณทางทีมงานที่ต่อยจัสตินนะครับที่มอบ
รอบแรกยังไม่จบนะครับ
กางเกงยีนนะครับจัสตินนะครับให้สำหรับผู้ชนะนะครับ
ก็ยังมันขนาดนี้นะครับ
ผู้ชนะเลิศแล้วก็รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับแล้วก็รองชนะเลิศอันดับสองนะครับจะได้กางเกงยีนได้ถ้วยแล้วก็ได้เงินรางวัลนะครับงานนี้เราจัดยิ่งใหญ่แน่นอนครับงานนี้ไม่แพ้ใครนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามสนาม ตะกร้อรามอินทรา40นะครับเราจะมีเพจของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นฟิตเนสแล้วก็สนามตะกร้อรามอินทรา40ไว้นะครับฝากติดตามด้วยนะครับผมเป็นสนามเล็กๆนะครับในย่านกรุงเทพนะครับในย่านนนจันทร์นะครับสนามเล็กๆนะครับไม่ได้ยิ่งใหญ่ไปกว่าใครนะครับสนามของเราเป็นสนามเล็กๆนะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่รักตะกร้อนะครับ
หายครับโอ้โห
ยังไงก็ฝากติดตามสนามแห่งนี้ด้วยนะครับเป็นสนามเล็กๆนะครับในย่าน
โกเอียะนะครับเตะหายเลยครับ
ใจกลางเมืองกรุงนะครับสนามรามอินทรา40นะครับ
หายนะครับโอ้เตะแรกกันหมัดต่อหมัดจริงๆครับคู่นี้ นะครับ อยู่ที่ลูกเสิร์ฟนะครับ ทีมเจ้าภาพได้ส่งลูกนะครับ ส่งมาครับ เปิดมายกไปข้างหน้าครับก็เอี้ยหายครับลูกนี้ นี่ครับเป็นทีมเจ้าภาพเจอกับทีม CEO นะครับ เป็นรอบแรกอยู่นะครับฝั่งนี้มีเจ้าหำเจ้าโกเอี้ยนะครับทีม CEO ฝั่งโน้นทีมเจ้าภาพนะครับ ผมก็ไม่รู้จักชื่อนักกีฬานะครับ3-8เอาแล้วครับ เตะดีครับทั้งสองทีมเลยนะครับ9-6ออกครับ เขาเยอะเปิดลากเองครับตรงนี้ ครับกรรมการตัดสินแล้วครับ กรรมการสองบอกอ้อมนะครับ ครับเป็นแต้มของเจ้าภาพครับ เขาเอียขึ้นฟาดโอ้แต่ยอดไม่ข้ามครับลูกนี้ แต่ยอดไม่ข้ามนะครับเป็นแต้มของเจ้าภาพนะครับ อากาศดีครับตอนนี้ครึมๆแล้วนะครับไม่มีแดดนะครับ ไม่มีแดดแล้วครับตอนนี้เอาละครับ มาดูกันต่อ น่าจะจบไปแล้วครับสนามหนึ่งนะครับ สนามหนึ่งจบไปแล้วนะครับสายแรก นะครับสายหนึ่งนะครับ น่าจะรอบแรกสายหนึ่งนะครับสนามหนึ่งจบไปแล้วนะครับ มาดูกันต่อครับ โซ่CEO
เฮ้ยถือยังไงวะเนี่ย
ได้แต้มครับ หลังเท้าโอ้ ถ้าผู้จัดการทีมอยู่น่าจะได้รางวัลนะครับลูกนี้ นะครับ สุดยอดเลยครับลูกนี้ ไปอีกแล้วหลังเท้าเจ้าโซ่ เอาอยู่ครับอยู่โอ้ ลูกนี้
ถ้าไม่เข้าไปหน้าได้เหรอนั่นเนี่ย
นิดเดียวนะครับลูกนี้นิดเดียวจริงๆครับ
ฮัลโหลครับโลโล
ให้เขาเกี่ยวเลย
โล1 2
ไม่น่าเดิน
สำหรับนักกีฬานะครับที่ เตะไปแล้วที่ได้ถอดเสื้อหรือว่านั่งพักผ่อนนะ ขอความร่วมมือนะครับให้ใส่เสื้อแล้วก็มาร่วมกันเปิดพิธีหน่อยนะฮะ
เอาครับ
เพราะตอนนี้ประธานของงานนะครับ
เอาแล้วครับ
เป็นสกนะฮะ
มาเกะตา
สกแมนเจริญวันนะฮะท่านกำลังจะเดินทางเข้ามาเปิดพิธีสนามนะครับ
หายอยู่ครับก็ยังรับได้
เป็นสปอนเซอร์ใหญ่ของเรานะครับ
เอาขึ้นไป
ที่มอบ
โอ้โหเป็นแต้มของ CEO ครับลูกนี้
รางวัล สำหรับ
แกะลูกได้สบายสบายเลยครับลูกนี้สุดยอดเลยครับ
ผู้ชนะเลิศในวันนี้นะครับ พร้อมถ้วยนะฮะถ้วยเราจะมีให้1 ถึง 4เลยนะฮะ
ไปอีกแล้วครับ
คนที่ชนะอันดับ1 ถึง 4นะครับ จะมีถ้วยพร้อมเงินรางวัลแล้วก็มีกางเกงยีน จัสตินนะครับมีมอบให้นะฮะ ขอความร่วมมือด้วยนะฮะขอให้ท่านใส่เสื้อทีมเรียบร้อยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเรามาเข้าแถวแล้วก็มาเปิดพิธีกันนิดนึงนะครับ
เอาครับไม่ข้ามครับซันแบ็กลูกนี้ ยกเองกินเองนะครับแต่ไม่ข้าม เจ้าภาพส่งมา
นะเราขึ้น14นะไหลหน่อย
โกเอียะว่าไงไม่หยอดแล้วครับเอาหนักเลยครับตอนนี้ หลังจากแต่หยอดไม่ข้ามนี่เอาหนักเลยครับ สู้ส่งลูกนะครับ หลังเท้าไปอีกแล้วครับลูกนี้หรือว่า
ถ้ วยอีก2ใบครับ
แต่หยอดดีครับ
ถ้วยใหญ่ฮะ
ฝั่งนี้
อันนี้เป็นถ้วยเล็กนะฮะที่ตั้งโชว์นี่นะ ที่เราตั้งโชว์นี่เป็นถ้วยเล็กนะฮะอันดับ3และอันดับ4นะฮะถ้วยใหญ่ของเราเป็นถ้วยสี่เสาทาวเวอร์
ไม่เขาสั่งลืมสั่งบอกของฟรีผมเอาด้วยวันนี้แล้วสั่งให้
ชงเองกินเองแล้วครับลูกนี้ก็เอีย สูสีทุกคู่เลยนะครับตั้งแต่ดูมาแต่เช้ามานะครับ ทุกคู่สูสีนะครับ นักกีฬาพัก3 นาที เซตแรก CEO ชนะเจ้าภาพนะครับ ไม่ตัดคลิปนะครับปล่อยยาวเลยครับ เซตแรก เป็นฝั่งทาง CEO ชนะนะครับ อันนี้ก็เจ้าภาพนะครับทีมเจ้าภาพ แจ้งนะครับชนะลุงแสงก็ เตะ2 ครั้งชนะ1 ครั้ง ครับนักกีฬาลงสนามครับเป็นเซตที่2นะครับ ถ้าฝั่งพันและฝั่ง CEO ชนะก็ถือว่าชนะในแมตช์นี้นะครับ ชนะไปแล้วเซตแรกแล้วนะครับ ถ้าทางเจ้าภาพชนะก็จะมีติดเซตที่3นะครับ ลากเองแล้วครับเจ้าภาพโอ้ตามน้ำดีมากเลยครับลูกนี้ น่าจะเป็นตะกร้อสายเดิมพันมากกว่าครับลูกนี้ ลากเองกินเองครับ เปิดมาก็เอี้ยว่าไง หายนะครับลูกนี้ อีกสักครู่ครับท่านประธานในงานก็จะมาเป็นทำพิธีเปิด นะครับ เป็นทางการนะครับ น่าจะจบคู่นี้นะครับ ได้รับแจ้งทาง ประชาสัมพันธ์นะครับ บอกว่า ท่านประธานกำลังเดินทางมาถึงสนามนะครับ น่าจะเบรกเกมนะครับท่านประธานมาถึงสนามแล้วนะครับ
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ก็ขอกราบเรียนเชิญนักกีฬาตะกร้อทุกท่านเลยครับ ทุกทีมครับมาเข้าแถวบริเวณด้านนี้เลยครับ ด้านหน้าเลยครับ เชิญเลยนะครับช่วงนี้ท่านประธาน
เอาละครับตัดภาพก่อนนะครับ
สกนายเจริญวันได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
ตอนนี้ก็หยุดพักการแข่งขันไปสักพักนะครับ
ก็ขอกราบเรียนเชิญ
เพราะว่า
ทุกทีมเลยนะครับ ทุกทีมเลย
ท่านประธานในพิธีการแข่งขันนะครับท่านประธาน
มาเข้าแถวก่อนนะครับ
จะเดินทางมาเปิด ทำการแข่งขันนะครับอย่างเป็นทางการนะครับ
ขอเชิญ สโมสรตำรวจเลยฮะ
นะครับ